สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาชมโรงงานบนพื้นที่ ห้า ไร่ โรงงานนี้ตั้งอยู่บนถนนสายหลักชลบุรีบ้านบึง ตำบลมาบไผ่ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ห่างจากตลาดหนองแก หนึ่ง กิโล และห่างจากตัวเมืองบ้านบึง สี่ กิโล ทำเลตรงนี้เป็นโรงงานกันเยอะเลยครับผม ถ้าคุณมองหาโรงงานขนาด สองพันสามร้อย ตารางเมตรอยู่แล้วก็ โรงงานนี้ตอบโจทย์คุณครับ เพดานสูง แปด เมตร ไฟ สอง เฟส และก็มีเครน สอง ตัว ขนาด ห้า ตันติดไว้บนเพดานครับ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เวลาเลือกซื้อโรงงานการเข้าออกของรถก็สำคัญมากนะครับ โรงงานนี้ถนนกว้าง หก เมตร รถ สิบแปด ล้อ รถเทรลเลอร์หัวลาก หรือว่ารถอื่นๆก็สามารถเข้าออกได้สบาย ภายในโรงงานประกอบด้วยออฟฟิศ สี่ ห้อง พร้อมห้องประชุมและห้องน้ำในตัว ห้องเก็บของ สาม ห้อง ห้องน้ำในตัวโรงงาน สิบ ห้อง บ้านพักคนงาน สาม หลังมีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้อง แล้วก็เครนติดเพดาน ห้า ตันจำนวน สอง ตัวครับ สภาพแวดล้อมรอบโรงงานค่อนข้างที่จะสงบ แล้วก็ตัวโรงงานมีพื้นที่ด้านข้างเยอะ สามารถจัดสรรตามธุรกิจที่คุณต้องการได้เลยครับ โรงงานสภาพดีมาก ซื้อแล้วสามารถดำเนินกิจการต่อได้เลยครับ ต่อมาเราจะพามาดูข้างในออฟฟิศกันนะครับ ออฟฟิศขนาด หกคูณสิบแปด เมตร แบ่งออกเป็น สี่ ห้อง สามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องรับรอง และก็ห้องประชุมได้ครับ ในส่วนบ้านพักคนงานจะอยู่ด้านหลังของโรงงานครับ มีทั้งหมด สาม หลังแบ่งเป็น สิบเอ็ด ห้อง เดินน้ำเดินไฟพร้อมครับ ถ้าหากคุณดูแล้วสนใจโรงงานนี้ โทรมาได้นะครับ ยินดีให้ข้อมูลและพาชมโรงงานครับ สำหรับวันนี้บอสขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ